โอ้ยบ่ได้มามื้อหนึ่งใจขาดท่านผู้ชมเอ้ย มาวานนี่มันก็ด่า สุมาหยังสู่กองหลอนๆว่าซั่นกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
ยังเบิ่งบ้านหลังสีเขียวอยู่หมวยเอ้ย ก็ได้ยินเพิ่นเว้ามื้อเช้านี้ว่าหยังเกาะ
สบายดีพี่น้อง
ทาสีเขียวแล้วมันทำไมใช่บ่
จากอย่างนี้แต่ว่าอุ่มๆ
ตอนนี้แม่ม่านกำลังถอนงอกเจ๊ดำ ถอนงอกนะคะ พังคักๆถอนงอก อ่า เขามาส่งท่อให้ฮะพี่น้องท่อคันน้องนั่นแหละกระจายไปเรียบร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
ว่าท้องหงอกได้ว่าสิไปหาอัน
ก็ ขึ้นมาบ้านสีเขียวคือเก่าพี่น้องบ้านสีเขียวจักสิเฮ็ดหยังกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
แสงอยู่
อึกคลือคือผาอยู่ทางหลังแล้วก็ทางข้างพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปหาแสงก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เจ๊ดำว่าสิไปหาแสงมื้อนี้ซั่นว่าเขาปิดหมู่บ้านว่าซั่น เขาบ่ให้เข้าบ่ให้ออกตาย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 บาดนี้นัดแสงเมียนสร้างแสงสิปล่อยแล้ว
ปล่อยก็เลิกห้องแสงแล้ว
เอฟ ซี เม่นมาแต่หลายคลิปนั่นแหละ เอฟ ซี ว่าอยากให้เจ๊ดำเฮ็ดช่องเด้ว่าซั่นเจ๊สายแดกสนับสนุนแหน่มึงสิเฮ็ดอยู่เฮ้ย
มันสิได้บ่เฮ้ย
เฮ็ดบ่เป็นบ่
มันสิได้บ
เศร้าๆพี่น้อง่เอ้ยหนังสือตำตา <laughs> สิได้มีรายได้ว่าซั่น อยู่ผู้เดียวนั่งกินไปถ่ายได้พี่น้อง หึ นั่งกินไปถ่ายไล่งัวมาผูกบ่
เหี่ยวกระสาแหวนมาก็ได้ว่าสิมาแต่งหน้าทาหน้า
อืมมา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 
เพิ่นว่าถือแหนบมาให้เฮาลกอันนี้ให้
อืม
จักสิจ้างเท่าใดแหละ
ย่าก็สิให้ดอกวันละมื้อ
เดี๋ยวรอให้เราได้แสนซับก่อนพี่น้อง จังจะให้เจ๊ดำสร้างช่อง จังจะให้บ่าวบอยสร้างช่องให้เจ๊ดำ รอให้เรามีทุนหลายๆซะก่อน แสนซับได้พี่น้องจักจักปีละ คันพี่น้องอยากให้เจ๊ดำสร้างช่องก็ดันให้ฮอดไวเด้อแสนซับ <coughs> บ้านสีเขียวก็ซุ่มซื่นนะพี่น้องเอ้ยมีต้นไม้ เบิดตั้งว่าหลายล้านหัวหน้าไปซื้อสองมื้อเนาะสองเทื่อ ล้านกีบได้พี่น้องเอ้ย
ไปมื้อใดก็เอามา
แม่ปุ้งก็มาเฮ็ดยามใดก็บ่แตกจักเทื่อ
ไปหาหมอมื้อเช้าอันปะลุงเขาว่ายังอีกอาทิตย์หนึ่ง
บางเทื่อก็กลายบางเทื่อก็บ่ฮอดหมวยเอ้ย
บางเทื่อก็บ่ฮอดเผื่อบางคนก็
อืม นั่นแหละหมอก็บ่แน่คือกัน
ออกแต่บ่อนกวดก็มื้อแลงมาเจ็บท้องเพิ่นว่า
อืม หมอเพิ่นก็ บ่มีหูแก้วตาทิพย์เนาะแค่กวดซื่อๆบ่แม่นเครื่องเอกซเรย์คันเอกซเรย์ก็ยังบ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าเราอั่น อ่าอาเจียนเวียนหัวอยากฮากหมอก็ยังบ่จักซ้ำตรวจความดันก็ บ่มีว่าซั้นบ่มีดันบ่มีสูงบ่มีต่ำว่าซั้น
แล้วมันเป็นอะไรก็
จักเป็นหยังเพราะว่าเหนี่ยวก็บ่ได้ตรวจเนาะเราตรวจเองก็ได้ตรวจเหี่ยวเนาะ
เฮ้ยกูประมาณหาหกเดือนนี่สินะเฮ้ย เจ็ดเดือนแล้ว
ประจำเดือนไม่มาเหรอ มึงก็มึงก็ออกทุกวันไงห้าหกเดือน
เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่ง โอ้เจ็ดเดือนน่ะได้พี่น้อง
เจ๊ดำมัน
โอ้ยเก้าเดือนเลย
เจ๊ดำท้องเจ็ดเดือน
เก้าเดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนหามานี่
อืม ปลาหงอกเต็มหัวเข่า
ได้เก้าเดือนเลย
เจ๊ดำ เจ๊ดำแก่แล้วสี่แปดสี่เก้า
ห้าพอดีเลย
ห้าสิบ แก่แล้วเจ๊ดำอยู่กับลูกกับหลานไปเหอะว่าซั่นอย่าไปคิดแต่เรื่องอันมีผัวมีเมียว่าซั่นก็บ่ได้คิดคันมีก็เอาพะน่ะเอา <coughs>
ก็บ่ได้คิดดอกพี่น้อง ก็อยู่คนเดียวก็มันก็บ่อันนั้นแหละเนาะ
อืมก็สบายมีความสุขดี
อืมมันก็สบายอยู
อะไรยาว
่
อิหยังสินกูนั่งอยู่กับป้าแท็กบ่พะวะ
ลกแล้วแล้วสิมานับว่าลุงเอ้ยว่าได้จักเส้น
ก็สิเอาค่านำเจ๊ดำบ่เส้นละบาท ร้อยเส้นก็ร้อยบาท
จะไว้แล้วมวย <laughs>
บ่ไหวก็หยุดบ่หยุดได้
<coughs>
บ่ถ้าว่าร้อยจริงก็ร้อยบาทน่ะจะไหวไหม
หือ
หมู่บ้านน่ะพี่น้องบ่อนน้องดีแท็กไปเข้าโรงเรียนน่ะ ว่าเขาปิดหมู่บ้านบัดเด็กน้อยสิไปเข้าโรงเรียนเด้สะดำ
ได้แล้ว
คือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้นี่นี่นะบ่เข้าใจคือกันนี่นะ
ก็บ่ให้ไป
แต่มื้อนี้น่ะปิดโรงเรียนน่ะมื้ออื่นไปคือเก่าถามลูกชายน่ะ
บ่ให้ไป
แล้วจักมันแนวใดเดี๋ยวนี้น่ะ มาปิดหมู่บ้านแล้วบ้านตัวนั้นน่ะ เนี่ยแม่น้องลุงนี่นะเว้าเนาะดำ
อืม
แม่น้องลุงก็ลักลัดมาทางหนทางทางอันคันธนา ทางหนทางนะเขาปิดบ่ให้ออกบ่ให้เข้า โอ้ย
เอ้า เดือนในปากช่องมันคือไปได้แต่มันไปทางใด
ไผสิจัก
อ้าวมาฮุบอัน หงาใหม่นำกันว่าหาเมื่อก็เด้อปะให้ไปปากช่อง
อืม ทีมงานก็หลายคนพี่น้องอยู่ทางพู้นจักสิเฮ็ดอิอ่าสิเป็นเทบ่อนทางหลัง
คือบ่อยากกลับทาง
บ่าวบอยเพิ่นสิเท
อืม กูลุกยาก
กันเปื้อนกันน้ำบ่อน
มันบ่ได้ยากนะว่านี่ใครอยู่
เครื่องซักผ้าเพิ่นว่าซั้นตอนนี้บ่าวบอย
เออ
แต่มันใหญ่
ก็ไปปากช่องแล้วพี่น้องไปรับของฝากว่าซั้น ไปกับบ่าวหมีไปทางบ้านบ่าวหมีพู้นเนาะ เจอำมาลาผู้ว่าสิมีกองเซิ้งกองยาวก็จักสิได้ดิ้นหรือบ่เนาะดำเนาะ
มีแล้วมีมีอยู่ห้องเคลียร์กับเมืองได้เด้
โอ้ เคลียร์กับเมืองได้หั้นแหล้วมันยังคากับพ่อบ้านเพราะว่า
อืม อ้อก็อยากได้ผู้บ้าน ของเมืองเขาเจ้าก็สิลงมา
เมืองก็อนุมัติบ่
อืม กองยาวก็มาแต่เมือง
อืม
ทางนั้นจ้างมา
หมวยเอ้ย โอ้ย สิบ่คลอดก่อนนั้นมึงบ่ไปเบิ่งบ่หมวย
อยากไปเบิ่งอยู่
อย่างบ่อืม อย่างบ่ได้เต้นก็ไปเบิ่งยังไคแหน่เนาะ โอ้ย กูย้านมึงแตกก่อนเด้หมวยเอ้ย อืม ก่อนนี้นะกูอยากให้มึงไปเบิ่งอันพวกอันผีๆหั้นแหละเต้น
อืม
ก็ยังว่าวันนี้อันเจ๊สายแดกมาหาผีก็ยังว่า พาเจ๊ดำมาหาผีผีเพิ่นยังว่าอีกอยู่ <coughs>
เดี๋ยวถ้าแตกก็เบิ่งในโทรศัพท์เอาป่ะลุงเอ้ย
อืม เบิ่งโลดเดี๋ยวสิเต้นให้เบิ่งดอก
วันเสาร์นี่ไหน
อืม มื้อนี้วัน
เราสิมาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้วันหยังเฮ้ย
พูด พูด
พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อ้าว มื้ออื่นมื้อฮื้อนี้
อืม วันเสาร์นี่บ่มีว่ะ
พี่น้อง มาสร้างเป็นแท้บาดนี้
มาเร็วแท้บัดนี้
อืม
จังว่าว่าสิได้ไปเปลี่ยนสีผมอยู่พี่น้องเอ้ยไปปิดหมู่บ้านโอ้ย ผิดนัดกับช่างแล้วมื้อนี้
อืม พี่นางกับช่างโทรไป น้องสละโทรไปขู่ช่างเมื่อวานนี้ มันสิคลองแล้ว
บ่โทรบอกบ่มื้อ
โทรได้อีว่ามีแต่อีว่าเป็นเพื่อนมัน บ่มีไผเป็นเพื่อนมันได้อีน่ะ เป็นเพื่อนทางเพจ ลูกชายก็ไปหาเขียดเด้อพี่น้องเด้อ ไปกับหมู่เพิ่นนั่นแหละสองสามคน แม่ว่าให้ถือเอาน้ำก็บ่ถือ ใส่เสื้อแขนสั้นโสร่งขายาวถือของพะ ถือเสียมไปแล้วลงห้วยแล้ว
หาทางหวยก็ว่าได้ได้ปะนะ
แม่ว่า อืม แม่ว่าให้มาเฮ็ดเวียกนำพ่ออยู่นา โอ้ย หาไปหาเขียดก่อนอีแม่เอ้ย อีแม่อั่น แม่ใหญ่แฮ่งอึดแนวกินว่าซั้นไปแล้ว ว่าแต่หยุดโรงเรียนดอกพี่น้องเอ้ยลูกชายเราน่ะ ส่วนแม่ก็นี่แหละพี่น้อง เบิดเลาะอยู่แถวโคกหนองนาตัวเองก็มาบ้านสีเขียว ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็สุขภาพตัวเองก็คือเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวบ่เจ็บพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากค่อยไปเลาะไกลปานใดเนาะ ก็เขานางชะนีก็คือหั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้ หักทักหากันอยู่ หั้นบ่ได้ค่อยมาบ่ได้ค่อยไปอีก
เออเขาเห็นนะเขาเห็นนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละบ้านอันนั้นพู้น บ้านบ่าวตาย อืม บ้านพ่อน้องบิว
เขาลง เขาหวานนะบ่เนาะทาง
พ่อน้องบิวก็คือสิอยู่โสดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ว่า
ซุมเราก็เว้าไปซื่อหั้นล่ะ เว้าไปพอม่วนพอมึน อย่าถือสาซุมเราเด้อพี่น้องเอ้ย ให้เจ๊ดำเบิ่ง เจ๊ดำว่าเออว่าซั้น เจ๊ดำว่า
กันบ่แม่นเนื้อคู่กันบ่ได้มาหากันดอกพี่น้อง
กับ อืม แม่น ถ้าแม่นเนื้อคู่น่ะมาหลอกปอกแปกมาเองไปเอง
อืม
บ่ต้องว่าเออ ไผสิติดต่อให้ ไผสิเป็นหมอซักหมอสือให้
บ่แม่นเนื้อคู่ก็ต่างคนต่างอยู่ไป
อือ ซุมเราเว้าเล่นเว้าหัวไป
เฮาก็
อย่าถือสาซุมเราเด้อพี่น้อง
เฮาก็อยู่โตคนเดียวเฮาก็สำบาย
อืม ก็บ่ได้หาเฮามาใส่หัวตัวเองดอก
เอียง
ก็เฮาก็ขอบใจคำติชมคำบอกสอนคำเม้นเนาะ
ป้ามันดูมัน
ขอบใจ เอฟ ซีทุกๆท่าน
อุลูอยู่
ฮะ
ตีนอุลู
ตีน <laughs> มัน มันถังออกมา
มันถีบ
มันถีบ
ที่มันสนองด้วยอีหยัง
<laughs> หัวเข่า
จากอุลูอยู่ทำกับปั่นเด็กหน่อยบ่
อูรุเว้ยหัวเข่าหัวเข่า เสากระปั้นมันนั่น
โอ้บ่แม่นมันบอกว่าอย่าทอดลกปุ่มให้ย่าน่ะบอก
เออหัวเข่า หัวเข่า พี่น้องเอ้ย น้องมวยโดนถีบ อืม
ถึงลงโทษคุมื้อปะลุงเอ้ยจะเฮ็ดอิหยังผิดดอก
อืม อืม เทื่อน่ะเจ็บป๊าบได้
อืม
อืม อ่า นอนหงายบ่ได้ได้ได้ จะนอนแข้ง
มื้อน่ะเด้มันหย่อยมาข้างเดียวทางนี้หั้นจนเป็นผง
อืม
อืม
มันอวยแล้วหั่นเนาะดำ
อืม
อันนั้นแหละมันอวย อืม คัน อ่า ได้ลูกคนแรกเนาะบ่รู้ว่าช่วงมันสิออก มันสิชวนเบ่งพู้นมันจั่งออก มันบ่ชวนเบ่งเนี่ยแม่นบ่ออกหมอเอ้ยเจ็บแนวใดกะ อืม พี่ เฮาน่ะจนได้ลูกคนที่สองพี่จั่งรู้พี่น้องเอ้ย
ไปหาหมอมื้อเช้านี้เลาว่าคันคันมีน้ำมูกแล้วออกแก้มเลือดแล้วให้ไปหาหมอเลาว่าบ่ฟ้าวเบ่งเลาว่า
อืม
อ่าน้ำป่านะ
ไปนะ
อ๋อ
ให้ไปหาหมออั่นเมืองหมอในนี้อั่น
อืมๆ เพิ่นบ่มีเครื่องมือครบบ่ตีเพิ่นแหละ
อืม แม่นกับเราเป็นเส้นเลือดขอดเด้
อืม ไผ
เรานี่แหละ
อยู่ในไส
นี่แหละนี่เขียวหมด
อ๋อ
เลือดเวลาเลือดมันออกหลายแล้วอะ
อืม อือๆๆๆๆตกลงสิคลอดอยู่ไสเดี๋ยวนี้
บัดเราเจ็บแล้วเราคลึงเราหยังแล้ว อยู่บ้านเรานี่แหละ
อืม ของตะกี้ว่าสิเมือคลอดอยู่พู้นเนาะ ได้ยินแต่เขาเว้าบักขวัญเว้าเฮ้ย
มันยากอยู่พู้นน่ะ
อืมๆ ก็แม่นหั้นแหละ
พ่อแม่ก็ลงนาแล้งเลยเด้
แม่นหั้นแหละ อยู่ไสก็อยู่ไปมวยเอ้ย คะแนนอยู่ดีมีแรงนะ
อืม
อืม อย่าไปคิดอิหยังมากมาย
อย่าไปผิดนั่นนี่โอ้ยหอนมือมันออกมาก็ออกเอง
โอ้ยเว้าไปหลายก็หลายพี่น้องเอ้ย เห็นบักอันหุ่งก้นสอดของเสี่ยวแม่มะนี่นะพู้
หมูเองก็ชอบเลยซอง
มึง เออ สอดๆแล้วผู้เจ้าน่ะอยู่พี้ อืม
นั่นแหละจังว่าไก่เชียร์ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน
เดี๋ยวให้เราอยู่ดีมีแรงคักๆซะก่อน ให้เราอยู่ดีในกะโต โอเคโอเค เบิ่งแยงตัวเองเราจั่งสิไปหาแม่น้องเทนพี่น้อง หามื้อซะก่อนเนาะ มื้ออากาศดีดีจั่งสิไปพี่น้อง ว่าสิไปอยู่ บ่ได้รู้จักทางพี่น้องสิงมไปโลด
ขี่รถจักรไปบ่เนี่ย
จักสิไป อื้อ จักสิไปกับไผเด้อพี่น้องเด้อยังบ่รู้ กูอยากสิแตก มึงไปซื้อร้านใด ร้านพุ โอ้ย
ตอนนี้มันบ่เปิดเลย
แล้วมันเขียวมันหอมอยู่แหละ เบิ่งหา
มันก็บ่แม่นกลิ่นมะลิ
อันน่า มาไล่หาบอกให้มันซื้ออยู่
มันหบ่ซื้อ
มันมัน มัน มัน
ป้ายังใส่ได้อยู่
มันบ่จักเนาะยาว
ใช่ยัง
ยังใส่ได้อยู่สูง
ได้หั้นแหละมันสิเป็นหยัง
ป้ายังใช้ได้อยู่ส่งเขามาลูบล้างหญ้าที่ได้พี่
บ่แซ่บบ่แซ่บอ่ะ บ่แซ่บคือห่านเนาะ
ป้าใช้ได้อยู่ส่งเขามาลูบแอวหญ้าพี่
มึงดูฮะพี่น้องท้องท้องสาวาแห่งใหญ่ป้าพุ่นน่ะ
บ่แม่นแพ้สี่ติปะว่า
แผดสี่เบิ่งหายาว อวยข้างๆด้วย ป้า
คันแพ้สี่แล้วแม่ข่อยผู้หนึ่งเด้อ
พี่น้องพี่น้องมาทายกันมาพี่น้อง
เออใช่ก็แม่ข่อยคู่หนึ่ง
พี่น้องสิว่าผู้หญิงกับผู้ชายทายกัน
ท้องนี่ก็คือมันต่ำลงอะ
ผู้หญิง มันลงแล้วท้องชูนะ
สิลงสิเรื่องยังคือเดือนหน้า
เอ้ามันก็มันสิลงแล้วมันเดือนหน้ามันก็เริ่มอวยแล้วจะไปให้อวยเทื่อเดียวเลยติคนน่ะ
มันลงไว
ถ้าก็ค่อยอวยไปเนาะ
คุณยิ่งบ่ท้องแบบนี้
จักผูกหยังแหละบ่จัก
บ่แม่นหมอดูหมอเดา
โอ้ยบัดนี้หลังจากลกบ่ทันได้แล้วบ่แม่นว่าลกแล้ว
เออ นี่อะไร
บ่ได้สิมานับว่าซะพี่น้อง
เส้นอะไร
เออโลกงอให้หญ้าแล้วบ่ได้สิมานับว่าซะ
อืม อืม
ร้อยเซนก็ร้อยบาทบาทเดียวก็ไหวไหมวะ
ทางคลิปนี้ก็บ่มีหยังสาระหยังหลายเนาะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆมาถ่าย
คันให้เจ๊ดำมันโลกคุ้มพันให้นะเบิดหัว
รีวิวบรรยากาศธรรมชาติบ้านสีเขียวเนาะเอื้อน้องแต่ละคนแต่ละมื้อแต่ละวันก็ตุ้มโฮมกันบ่ได้ขาดเนาะพี่น้องเนาะ อบอุ่นดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่นะว่านก็มานอนกองกือกันในหน้าเฮือนนี่เมื่อวานนี้หนาวเนาะเนาะมื้อนี้น่ะร้อนเนาะ
อืม
อ่ะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำบายดี
แม่